เดี๋ยววันนี้พี่ฝนจะพาทุกคนมาเล่นเกมกินตามสีแล้วก็ทำอาหารตามสีกันต่อดีกว่า
กินอาหารตามสีอีกแล้วเหรอพี่ฝน
โอ้ไม่ใช่อีกแล้วอยากจะบอกว่าตอนนี้เขามีอัปเดต map ใหม่มาด้วย
ฮะ rainbow มันเลย
ใช่แล้วแล้วที่สำคัญนะ map rainbow อย่างเดียวไม่พอมีโหมดเป็น rainbow อีกต่างหาก
หมด rainbow เนี่ยนะ
ใช่แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูซิว่าโหมด rainbow อะนะเขาจะมีหน้าตาเป็นยังไงอะ
งั้นเราเข้าไปดูกันเลยพี่ฝน
มาเร็วเข้าพร้อมหรือยังอะตอนเนี้ย
พร้อมต้องนานแล้ว
นี่เราอยู่กันสีอะไรอะ
สีอะไรไม่รู้โอ้สีแดง
นี่ไงเราอยู่กันสีแดงแล้วที่สำคัญนะเข้าไปข้างในเจอยังอะ
โอ้โห
<laughs> เห็นไหมบอกแล้ว rainbow หมดเลย
ตาจะแตกแล้วเนี่ย
เราไม่ต้องเลือกสีแล้วอ่ะทุกคนเพราะว่าทุกอย่างเราเก็บได้หมดเลยอ่ะ
งั้นฉันจะเก็บแข่งเลยนะรอแป๊บหนึ่ง
เก็บแข่งกับใครอ่ะ
เก็บแข่งกับทุกคน
<laughs> นี่ไงโอ้โหขนาดมัฟฟินขนมคัพเค้กยังเป็น rainbow เลยอ่ะ
ไม่ได้เรนโบว์อย่างเดียวพี่ฝน
ฮะ
เกล็ดกุ้งกิ้งกระเด็นเข้าตา
<laughs> ของกินเป็น rainbow สีสวยมากเลยไม่ต้องแย่งสีกันแล้วเนี่ย
นี่มัวแต่พูดมากเลยฉันเก็บแซงให้ดู
ฉันจะเก็บแซงนายให้ดูแลปุ๊กปิ๊กคราวนี้ฉันจะต้องชนะนายให้ได้เลย
เคยชนะฉันได้ด้วยเหรอ
แน่นอนอยู่แล้วฉันชนะนายมาตั้งหลายตา
พี่เอกกลับก่อนได้ไหม
<laughs> กลับก่อนแล้วเหรอ
พอแล้วอะ
ยังไม่พอเนี่ยมีโดนัทมีขนมคัพเค้กแล้วก็มีองุ่นยังเป็น rainbow เลยอะ
ไม่ทันแล้วเหลือ30วิแล้ว
เอาเหรอไม่ทันแล้วเหรอเฮ้ยติดอะไรไม่รู้
เร็วเข้าพี่ฝนโอ้โหแล้วดูเพื่อนกินไปแล้ว
เพื่อนกินไปแล้วงั้นเหรอ
นี่พี่เอกก็กินแข่งแล้วด้วย
ไม่เป็นไรตอนนี้สีแดงเรากำลังนำเราได้22เพื่อนได้20เอาแย่แล้วเพื่อนนำ
งับงับงับ
<laughs> ไม่ทันแล้วเพื่อนนำแล้วอ่ะทุกคน
อ้าวโถเอ้ยเหลือ10วิแล้วเข้า
10 วิสุดท้ายเราจะทันไหมเนี่ย
นี่กินก่อนกินก่อนกินก่อน
อร่อย
เมื่อยมือเมื่อยมือ
ขนมสีเรนโบว์
งับงับ
เดี๋ยวก่อนเราชนะ
ฮะ โอ้ตกลงชนะเหรอเนี่ย
เดี๋ยวเอาเราชนะ
เฮ้ยดูดิโอ้โห
โอ้เต้นกันอย่างพร้อมเพรียงเลยอะ
เต้นถ้าเป็นบอยแบนด์เลย
สุดยอดไปเลยครั้งนี้เราเป็นฝ่ายชนะแล้วอ่ะทุกคน
ชนะแบบงงๆ
เดี๋ยวก่อนนี่เราอยู่กันในสวนใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเยอะขนาดนี้เก็บไม่หมดแน่นอน
เดี๋ยวอันนี้คือในสวนใช่ป่ะ
ในสวนเรนโบว์เนี่ยนะพี่ฝน
โอ้ขนาดผักนี่ยังเป็นเรนโบว์เลยอ่ะถั่วฝักยาวเนี่ย
โอ้ยถอนไม่ออก
เดี๋ยวอันนี้อะไรอ่ะวันนี้มะเขือ
นั่นอะไรอ่ะ โอ้ยฉันเจออะไรแปลกๆด้วย
<laughs> มะเขือเรนโบว์โอ้มีเห็ดเรนโบว์ด้วยนะเนี่ย
สับปะรดแตงโม
สับปะรดแตงโมยังเป็นเรนโบว์นี่ดูกล้วยของฉันเป็นเรนโบว์
เรนโบว์กระทั่งนมเลยดูดิ
โอ้โหดูสินมวัวของเรากลายเป็นเรนโบว์ด้วยแหละ
เรนโบว์ต่างหากพี่ฝน
Rainbow ก็ rainbow
โอ้พี่เอกเก็บไม่ทันเลยอ่ะ
โอ้แอปเปิ้ลสีใสลุง
กำลังจะถามอยู่เลยว่าตกลงนี่ลูกอะไร
แอปเปิ้ลไง
<laughs> ทำไมแอปเปิลกลมๆอ่ะ
อันนี้ส้มส้ม
อ๋อส้ม rainbow
ใช่แล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนะเหมือนมองอะไรเห็นที่หางตา
อะไรอ่ะพี่ฝน
สังเกตดูในสวนของเรา
หืม
ดูในสวนของเราสิ
สวนของเราไหนอ่ะ
<laughs> นี่ไงสวนที่เราเก็บเนี่ยเห็นหรือเปล่า
เหรอ
มันโล่ง <laughs> เฮ้ยมันโล่งหมดเลยอะ
เขากลับไปกินกันแล้วเร็วๆเข้า
เขากลับไปทำอาหารกันแล้วเหรอ
เขากินกันไปต้อง60แล้วนะ
เอาแย่แล้วทำไงดีเรามัวแต่เพลิดเพลินการเก็บของเดี๋ยวเราจะต้องไปช่วยเพื่อนซะแล้ว
ช้าอย่างนี้ยังไงฉันก็ชนะ
ไหนฉันวางก่อนเอานายไม่ได้อยู่สีเดียวกับฉันเหรอ
อ้าวปุ๊กปิ๊กเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นายอยู่สีอะไรอ่ะ
ฉันเข้าไม่ทันนะฉันเลยเข้าไปสีชมพูอ่อนๆ
สีชมพูเหรอโอ้แย่แล้วทำไงดีตอนนี้ปุ๊กปิ๊กนำเราไปแล้วอ่ะ
อันนั้นอย่าเรียกว่านำพี่ฝนนั่นเรียกทิ้งเลย
โอ้ทิ้งห่างเลยเราจะต้องสามัคคีกันช่วยกันกินอาหารทำอาหารเร็วเข้า
นี่เพียก็ทำจนมือหงิกแล้วเนี่ย
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วกว่านี้อีกอ่ะ
เดี๋ยวฉันหยุดให้ก่อนก็ได้ไหม
นายจะอยู่ได้ฉันก่อนแล้วปุ๊กปิ๊ก
ฉันหยุดแต่เพื่อนฉันไม่หยุด
โอ้แย่แล้วทำไงดีตอนนี้อาหารเราก็ใกล้จะหมดแล้วอ่ะ
พี่ฝนทำไงดีอ่ะ
ทำไมอ่ะ
จะหมดแล้วเนี่ย
ไม่หมดหรอกนะอีกนิดเดียว
แต่เราจะหมดแล้วจริงๆนะ
อะไรอ่ะ
นี่ไงเรนโบว์อันสุดท้ายที่เพื่อนเพิ่งวางไปอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเพื่อนยังมีอาหารที่ยังไม่ได้ทำอยู่
กำลังทำอยู่เพื่อนช่วยกันทำดี
ฮึบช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 ึบรีบทำอาหารเร็วเข้า
ฮะฉันชนะแล้วล่ะฉัน200กว่าแล้วเนี่ย
ฮึบฮึบฮึบต้องรีบกินรีบกินรีบกินแล้วรีบไป
ทำยังไงเดียวพี่ฝน
เดี๋ยวเราไปเก็บอาหารกันต่อ
จะเก็บได้ยังไงก็มันไม่มีอะไรงอกขึ้นมาเลย
เอาจริงเหรอ
ดูดิ
ไม่มีอะไรงอกขึ้นมาเลยเหรอ
เหมือนเก็บไปแล้วก็จะหายไปเลยนะ
โอ้จริงด้วยแฮะหมดฟาร์มเลยอะ
โถเอ้ย
หมดสวน เสียใจ เราไม่มีอะไรให้เก็บแล้วเนี่ย
เก็บช้าก็อย่างนี้แหละ
โอ้นายชนะแล้วอ่ะปุ๊กปิ๊ก
ฉันเก็บไวไง
ดูนั่นดิโอ้โหตัวโตกันมากเลยอ่ะ
ถ้าไม่ได้ฉันน่ะไม่ชนะนะทีมเนี้ยจะบอกให้ <laughs>
โอ้เสียดายจังเลยแล้วนี่ตอนนี้นายอยู่ทีมสีอะไรอ่ะ
รู้สึกว่าจะเข้าไม่ทันนะคนละสีกันหมดแล้ว
ตอนนี้พี่ฝนสีเหลือง
ไม่เป็นไรของพี่เอกอยู่สีม่วงอะ
ปุ๊กปิ๊กนายสีอะไรอ่ะ
สีเขียวอะ
งั้นเราก็ไปแข่งกันเลยดีกว่าเดี๋ยวคราวนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะมาลองดูกัน
ฉันจะไปกินซูชิ
เอานี่ด่านซูชิงั้นเหรอ
นี่ไงซูชิอร่อยอร่อย
ว้าซูชิไม่เคยเข้ามาก่อนเลยนะเนี่ย
พี่ฝน
ว่าไงเหรอ
มีเรนโบว์ประปราย
เนี่ยพี่ฝนเจอเขาเรียกว่าอะไรนะปลาหมึกเรนโบว์
เฮ้ยพี่เอกโดนแย่งเก็บเรนโบว์โอ้โหปุ๊กปิ๊ก
อ๋อทำไมเหรอ <laughs> ปุ๊กปิ๊กนายเก็บไปได้เยอะชะมัดเลย
อ้าวช่วยไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวพี่ฝนเก็บซูชิ rainbow ก่อนโอ้ตอนนี้เราจะต้องเก็บเป็นสีของเราอ่ะนะทุกคนนี่น่องไก่สีเขียว
ทำยังไงดีพี่เอกเก็บไม่ทันเพื่อนแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่น่องไก่สีเหลืองพูดผิด
แล้วทำไมปุ๊กปิ๊กต้องมาแย่งตัดหน้ากันด้วยเนี่ย
ปุ๊กปิ๊กชอบหยิบของก่อนเราอ่ะ
อ้าวช่วยไม่ได้อ่ะถ้าฉันไม่หยิบไปก่อนฉันก็ไม่ชนะนะดิ
โอ้เดี๋ยวก่อนโอ้นี่คุณลุงเชฟเขากำลังทำอาหารให้เราอย่างอร่อยอร่อยมีความสุขมากเลยนะเนี่ยขอบอก
จะรับอะไรเพิ่มไหมครับ
อยากได้ซูชิหน้าปลาทูอะค่ะ
โอ้ปลาทูหายากเดี๋ยวต้องไปตกปลาก่อนเนาะ
อ๋อปุ๊กปิ๊กนายอดแล้วล่ะวันเนี้ย
ไม่เป็นไรฉันเก็บมาเยอะเลย
เดี๋ยวฉันจะต้องรีบเก็บน้ำตรงนี้แล้วก็มีอะไรอีกหรือเปล่านี่ไอติมสีเหลือง
โอ้ยพี่เอกหัวจะทิ่มแล้วได้มาเท่านี้
<laughs> กุ้ง lobster อันนี้มะเขือม่วงมะเขือเหลืองมากกว่า แล้วก็มีอะไรอีกหรือเปล่า
เฮ้ยสงสัยพี่เอกต้องกลับก่อนแล้วมั้ง
อันนี้คือซุปหรือเปล่าหรืออะไรไข่ดาวเหรอ
หลบหน่อยหลบหน่อย
เดี๋ยวอันนี้กล้วยสีเหลืองมาแล้ว ตกลงฉันสีเหลืองหรือสีส้มกันแน่นะฉันชักเริ่มไม่มั่นใจแล้ว
กลับก่อนแล้วนะพี่ฝน
พี่ฝนก็จะกลับแล้วเหมือนกัน
ไม่ทันแล้วอ่ะ
ว่านี่เราอยู่กันคนละสีเลยนะเนี่ย
โอ้โหปุ๊กปิ๊กอะไรอ่ะ
เอาปุ๊กปิ๊กนายมีเพื่อนเหรอ
ใช่แล้วฉันมีเพื่อน
อ๋อพี่ฝนก็มีเหมือนกันนี่นา
แล้วทำไมพี่เอกคนเดียวที่ไม่มีเพื่อนนี่
เอาพี่เอกคนเดียวเหรอ
เข้ามาทีหลังคนอื่น
เดี๋
เขาไม่ทัน
ยวชวนช่วยเพื่อนทำอาหารก่อนแป๊บหนึ่งเพราะเพื่อนอย่าดันเรา <laughs> เพื่อนดันเราเราทำอาหารไม่ทันฮึบชึบ
เดี๋ยวเธอทำอาหารไปนะฉันจะกินเอง
ฮึบชึบโอ้โหซูชิเป็นเรนโบว์น่าอร่อยชะมัดเลย
ฉันว่าเธอทำช้ากว่าฉันอีกนะฉันไปช่วยทำไหม
ไม่ต้องหรอกเธออยู่ตรงนั้นเราจะกินเข้าไปให้อร่อยก็แล้วกันนะ
แต่มันเยอะเกินไปอะเนี่ย
ปุ๊กปิ๊กนายพูดกับใครอ่ะ
นี่ไงเพื่อนปุ๊กปิ๊กอยู่ข้างหลังเนี่ย
อ๋อเพื่อนปุ๊กปิ๊กเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้โหซูชิสีเขียวซูชิหน้าสาหร่าย
เธอทำช้าฉันช่วยทำดีกว่ามา
งั้นฉันมากินเองก็แล้วกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่วยๆกันนะ
พี่เอกอยู่ไหนแล้วอ่ะ
อยู่ข้างหลังสุดเนี่ย
อยู่ข้างหลังเลยเหรอ
เพิ่งจะทำมากินได้แค่8 จานเอง
โอ้แปดจันเสียดายด้วยนะเสียใจด้วยพี่ฝนกับปุ๊กปิ๊กนี่จะต้องเป็นฝ่ายชนะแน่นอนแหละ
ยังไงปุ๊กปิ๊กก็ชนะอยู่แล้วล่ะพี่เอกเพราะว่าปุ๊กปิ๊กไวที่สุดในนี้
ปุ๊กปิ๊กเขาเก็บมาได้เยอะอะทุกคน
ช่วยด้วยพี่ฝน
เป็นไงมั่งอะ
9 อัน <laughs> ก็จะกินได้แต่ละอัน
เดี๋ยวพี่ฝนขอกลับไปกินก่อนนะ
โอ้โห
โอ้น่าเสียดายไม่ทันแล้วทุกคน
โอ้ทำไมคนเยอะจังเลยอะตรงเนี้ย
ปุ๊กปิ๊กเป็นฝ่ายชนะไปแล้วอ่ะ ทำไมนายเก็บเก่งจังเลยอ่ะปุ๊กปิ๊ก
ฉันเป็นแมวไงฉันมือไว
นายมือไวงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวคราวนี้เราอยู่กันทีมเดียวกันนี่นา
เดี๋ยวฉันช่วยกันได้โถ่
<laughs> โอ้โหคราวนี้มีสองสีมีสีเหลืองกับสีเขียวอ่ะ
น่าสงสารชะมัดเลยพวกเนี้ยไม่มีฉันอยู่ทำอะไรไม่ได้เลย
โอ้โหอย่างนี้ตลอดเวลาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนดูที่เชลฟ์สิ
เฮ้ย ทำไมเหรอพี่ฝน
มีแต่สีเหลืองกับสีเขียวอย่างเดียวเลยอะ
ก็เราแข่งกันแค่2ทีมนี่พี่ฝน
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองไม่ยักก็รู้นะเนี่ยว่าเวลาแข่งกันแค่สองสีจะมีของให้เราเก็บแค่นี้อ่ะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ทำไมหรอ
ไอ้ที่เก็บไปเมื่อกี้มันเกิดมาใหม่อีกแล้วอะ
<laughs> มันเกิดมาใหม่ได้ด้วยหรอ
เฮ้ยฉันไม่ต้องวิ่งไปไหนเลยเนี่ย
อ๋อเออใช่จริงด้วยแฮะแล้วทำไมตอนที่เราอยู่ฟาร์มอ่ะของหายไปหมดเลยอ่ะ
สงสัยจะเป็นแค่สีลุ้งไงพี่ฝน
โอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองแต่ก็ดีนะสีลุงแสบตาดีอ่ะ
แสบตาเกินไปอะดิ
<laughs> อยากไปเล่นอีกอ่ะ
โหแต่เข้ายากอะเนี่ยนานๆเจอทีอะ
เออ ใช่แล้วกว่าจะได้แบบโหมดสีลุงอันนานมากเลยนะเนี่ยขอบอก
ฉันกลับไปก่อนดีไหมอะ
เอานายจะกลับไปไหนนายยังเก็บไม่ครบเลย
มันเยอะเกินไปแล้วอะ
เยอะเกินไปยังไงอ่ะ
มาดูดิ
เดี๋ยวก่อนฉันยังเก็บไม่ได้ถึงไหนเลยอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเก็บรอตรงนี้ก็ได้
อ๋อฝั่งนี้มีผักบรอกโคลี่สีเหลืองแล้วก็ไก่สีเหลืองข้าวโพดสีเหลืองทุกอย่างสีเหลืองหมดเลย
เออฉันเก็บลุงไปเยอะ
โอ้โหโอ้โหน่าจะเก็บเก่งไปไหนเนี่ยเทินขึ้นมาได้2ชั้นเลยอ่ะ
ไม่รู้ว่าฉันใช้มือโกยๆเอา
สุดยอดไปเลยนะเนี่ยปุ๊กปิ๊กอะ
พี่ฝน
ว่าไงหรอ
กลับกันเถอะ
กลับไปไหนอะ
กลับไปทำอาหารไง
กลับไปทำอาหารแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
ไหนไหนขออวดหน่อยได้ไหมอะว่าเก็บกันได้เยอะขนาดไหนอะ
ได้แค่เนี้ย
ไหนอะปุ๊กปิ๊ก
ได้แค่เนี้ย
โอ้โหเยอะกว่าฉันทั้ง2เท่าเนี่ยซูมออกมาแล้วยังไม่หมดของนายเลย
เดี๋ยวก่อนนี่ปุ๊กปิ๊กจะถึงหลังคาอยู่แล้ว
โอ้เก็บเก่งชะมัดเลย ไปเร็วพวกเราไปทำอาหารกันดีกว่า
มาเร็วๆเข้าดิ
นี่ไงฉันกำลังตามนายไป เริ่มเหนื่อยแล้วเริ่มเหนื่อยทำไมมันเหนื่อยขนาดนี้เนี่ย
เดี๋ยวฉันวางก่อน
นายวางก่อนใช่เปล่า
ใช่แล้ว
เดี๋ยวฉันจะวางมั่งมันไม่มีที่วางแล้วอ่ะ
ต้องรอเขาวางเสร็จก่อนทีละคนพี่ฝน
โอ้โหนั่นเทินขึ้นไปนี่สูงกว่าแมปอีกนะเนี่ย
ใช่แล้วทะลุหลังคาแล้วเพื่อนจะมองเห็นไหมนะข้างบนเนี่ย
โอ้ดูสิเพื่อนไม่ทันเราแล้วอ่ะ
เพื่อนน่าจะไม่ทันเราแล้วนะ
เดี๋ยวก่อน <laughs> ไม่ใช่เราไม่ทันเพื่อนมากกว่าเพราะว่าตอนนี้เพื่อนกินไป50แล้ว
งั้นเดี๋ยวฉันทำให้มือฉันไวพอๆกับตอนเก็บอะ
เดี๋ยวฉันกินเองก็แล้วกันเพื่อนไป60แล้วเพิ่งจะได้5เองอ่ะ
แต่ว่าเพื่อนเขาไม่มีแล้วนี่นา
เพื่อนไม่มีแล้วเหรอ
ใช่แล้วเพื่อนต้องไปเก็บมาใหม่นะ
แต่มันเหลือ20วิเองนะ
20 วิงั้นเดี๋ยวพี่เอกมาช่วยกินแป๊บหนึ่ง
เร็วเข้า
งั้นฉันมาช่วยกินเองแป๊บเดียว
พิซซ่านี่นะอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ต้องกลับมาช่วยทำแล้วปุ๊กปิ๊กไม่ทันแล้วอ่ะ
ไม่ทันแล้วเพื่อนกินไป70กว่าแล้วมัวแต่เก็บกันอย่างเดียวพวกเรา
เฮ้ยเขามายืนดูเราด้วยฮึบฮะ
<laughs> เขารู้แล้วอะว่าพวกเขาอะเป็นฝ่ายชนะ
ก็บอกแล้วให้มาเร็วๆ
ก็ฉันอยากจะเก็บต่อนี่นา
ไม่ทันนะพี่ฝน
แพ้จนได้
โถเอ้ย
ไม่เป็นไรเพื่อนเขาเก่งปล่อยให้เขาชนะไปเถอะเพราะว่าเขาสุดยอดเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่แล้วเราต้องรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยมีน้ำใจนักกีฬานะทุกคน
ถั่วต้มเลยงั้นเอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพี่ฝนแล้ว
แล้วก็ปุ๊กปิ๊ก ฮะอะไรนะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย